จากอดีตเนี่ยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาการเมืองเป็นหลัก
มานำเด็กลง
คนอายุมากเลย คำนี้เด็กวันซืน จะให้เด็กวันซืนมาครองบ้านครองเมืองเหรอ
ไม่เกิน5 ปีเนี่ย ได้เห็นพรรคก้าวไกลหรือชื่อใหม่ในอนาคตเนี่ยเป็นรัฐบาลแน่นอน อย่างนี้คุณวรวิทย์ การที่เรามองก้าวไกลถูกยุบไม่ยุบเนี่ยต้องมองจากอดีต
ครับ
คือจากอดีตเนี่ยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาการเมืองเป็นหลัก มากกว่าหลัก ทางกฎหมายนิติศาสตร์หรือเหตุผล คุณสมัครจำได้ไหมทำกับข้าวอยู่ดีๆเนี่ยออกจากนายก ใครฟังก็ตกใจเพราะฉะนั้นกรณีก้าวไกลเนี่ยความเห็นส่วนตัวผมนะที่ผมบอกถูกยุบเนี่ยแต่ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ไม่ควรจะถูกยุบเพราะว่าการแก้กฎหมาย112เนี่ยมันไม่ถึงกับกรณีล้มล้างแต่ทีนี้เนี่ย ก้าวไกลเนี่ยบทบาทของพรรคเขาเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ ค่อนข้างจะเป็นความก้าวหน้าและจะมีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงต่ออะไร ต่อความมั่นคงของประเทศต่อส่วนอื่นๆของประเทศอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขของการที่จะต้องพยายามยับยั้งแต่การยับยั้งจะสำเร็จหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ในความเห็นส่วนตัวน่ะเรื่องของการที่จะหยุดยั้งก้าวไกลเนี่ยมันเป็นแค่เหมือนกับ disruption ทางประชาธิปไตยชั่วคราวเท่านั้นเองเพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถ หยุดยั้งได้หรอกเพราะไอ้วิธีการก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับ
ยังไงก็มันเป็นเหตุผลในทางการเมือง
ไม่ใช่ว่าทางการเมืองครับเพราะฉะนั้น
สถานการณ์มันดูที่จะต้องให้ใครก็ตามแต่ที่อาจจะมีอำนาจ
ครับ
ในเวลานี้รู้สึกว่าก้าวไกลเป็นภัย กับตัวเขาเพราะฉะนั้นก็ต้องยุบด้วยเหตุผลแบบนี้อาจารย์สุขุมมองยังไงครับ
ใช่ ถูกต้อง
ผมมอง ไอ้คันลองทางการเมืองที่ตามมานะ ก็คือ ก้าวไกลใครๆก็ว่าถูกยุบ จนกระทั่ง อาจารย์ สุรพล
ครับ
ออกว่าเป็นแค่เขียนคำแก้ต่างให้ คนก็บอกว่ามีแสงขึ้นแล้ว วันนี้อาจารย์สุรพลโดนปลดแล้ว
ปลดจากที่ปรึกษา
ครับ
กกต.
เพราะว่าความเห็นนั้น แย้งกับสิ่งที่กกต.จะทำนะผมมีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ เรื่องกฎหมายผมอาจจะ ไม่ได้เอามาใช้อ้างอิงเลยแต่ว่าผมดูจากสถานการณ์การเมืองการปลด ดร.สุรพลคือการชี้ว่าไม่เอาแบบนั้น
แต่นั่นมันก็ในมุมของกกต.นะอาจารย์มันไม่ได้เป็นมุมของศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่ามันเป็นสัญญาณเชื่อมโยงกัน
ก็เวลาตัดสินรู้สึกมันก็เชื่อมโยงเหตุผลกันอยู่
กกต.ชงไปอย่างไรศาลก็ตัดสินแบบนั้น
ครับ วันนี้นี่กกต.นี่ชงตามที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยนะ
จะเรียกว่ากกต.ชงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะก็ไปหยิบเอาคำวินิจฉัย
ไม่ได้กกต. ชง คือกกต.ก็บอกไม่ต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วเอาที่พูดนั่นแหละมาใช้ จบ นะ
ฉะนั้นก็โยนกลับไปให้ศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่ง
รับผิดชอบไปตรงนี้
ผลมันจะเป็นอื่นได้อย่างไรแต่ถ้าเหตุผลในทางการเมืองล่ะอาจารย์ว่าทำไม ทั้งสองท่านถึงมองตรงกันแบบนี้
ก็ มันเห็นไงใกล้การพยายามยับยั้งพรรคอนาคตพรรคอนาคตใหม่ มันน่าจะเป็นวิธี คือ มันไม่ตายอ่ะ แต่ชะลอ ยังไม่ให้มันเกิดขึ้น ในยุคนี้ รอให้ฉันตายซะก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
แต่รอบที่แล้วมันก็เห็นว่ามันไม่ได้ผลนะมันก็กลับมาร้อนแรงในนามของพรรคก้าวไกล
อะไรนะ โอ้ยทำไมไม่ได้ผลนะเขาอาจจะคิดอย่างนี้ถ้าได้ผลเนี่ย ไอเด็กนั่นได้เป็นนายกไปแล้ว
อ๋อ ถ้ามองในมุมว่าเอาแหละผลการเลือกตั้งปี 66อาจจะทะลุทะลวงนะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
เนี่ย ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเห็นไหม
ฉะนั้นยุบอีกสักที
อีกทีก็ไกลไปอีกอ่ะเพราะนั้นที่หลายคนอาจจะวิตกว่าเอาเดี๋ยวอีก4 ปี มาแน่เนี่ย เจอลูกนี้เข้าก็ มาถึงรุ่นที่3นะ ช้าไปอีก
หมายถึงว่ารุ่นที่3ก็อาจจะ
ยังไม่ถึงเพราะว่า
ลุกขึ้นมาได้
ไม่ใช่ฮะ คือแทนที่มันจะได้เป็นเลือกตั้งคราวที่แล้วใช่ไหมไม่ได้ไปแล้ว คนนี้ที่ทำเนี่ย คนเลือกตั้งคราวหน้านี้ ถึงแลนสไลด์ก็อาจจะไม่ได้
แต่ถ้าเขาได้เกินครึ่งแล้วเขาจะมีอะไรไปทัดทานเขาอาจารย์
เอาก็ช่วยๆกันดิแหมอีกตั้ง3 ปี
<laughs> หมายถึงขั้วอำนาจเดิมปัจจุบันเนี้ย ทำยังไงก็ได้
เห็นไหมตบัดสัตว์มารวมกันยังได้เลย
ฉะนั้นมีเวลาอีกนานไอการยุบพรรคนี่ก็เป็นวิธีชะลอ
เป็นวิธีจะรอ
วิธีหนึ่ง มันก็เป็นเหตุผลในทางการเมืองล้วนๆเหมือนกัน
เป็นผมเหตุผลทางการเมืองล้วน
อาจารย์จะเสริมไหม
แต่มันเป็นการชะลอที่ผิดช่วงอ่ะ เพราะว่าถึงคุณชะลอช่วงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้ว ที่คุณนึกออกไหม
เก่งออก
คุณจะไปชะลอเขาตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไร แต่ตรงกันข้ามอย่างที่เราได้ทราบมาจากสื่อสารมวลชนเรื่องและส่วนอื่นๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยไอ้การยุบเนี่ยมันก็อาจทำให้เกิดการใหญ่ขึ้นของพรรคความไม่พอใจของคนในมหาชนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การยุบพรรคเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่คำตอบและไม่ใช่แม้กระทั่งการชะลอเนี่ยผมว่าก็ชะลอไม่ได้ คุณเรานึกออกไหม เพราะว่าในช่วงนี้ยังไงเนี่ยก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วเขาหวังว่าเป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการเดิมๆมันควรที่จะอะไรมันเลิกใช้สักทีได้แล้วล่ะในเรื่องการที่เอายุบพรรคเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะ
ไม่ใช่ คือผม ขอขัดอาจารย์หน่อยนะ คือผมเขาเชื่อว่าใน ระยะที่ผ่านไปคนจะรู้จัก ก้าวไกลมากขึ้น ในทางที่ไม่ดี เช่นเวลามีเรื่องเกี่ยวกับอดีตผู้ช่วยไปเที่ยวทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะก็มักจะเป็นข่าวดังสังเกตไหมอะไรต่างตรงเนี้ย รวมทั้งเนี่ย รุ่นหนึ่งเนี่ยยุบทีเนี่ยมันหมายถึงเด็กลงนะ
หมายถึงว่าคนรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมานำพรรค
หมายถึงว่ารุ่นใหม่ต้องเด็กลง
แล้วมันส่งผลต่อพรรคยังไงครับพอรุ่นใหม่ที่ขึ้นมานำเด็กลง
ก็คนอายุมากนะ คำนี้เด็กวันซืน จะให้เด็กวันซืนมากองบ้านของเมืองเหรอ
อ๋อมันก็จะทำให้ผู้ใหญ่ที่อาจจะตัดสินใจจะเลือกในครั้งหน้าไหมพอเห็นผู้นำรุ่น3 เด็กลงไปอีก
โอ้
จากสมมติอาจากภาพคุณธนาธร
ครับ
ไล่ลงมาคุณพิธาก็ยังรุ่นไม่ได้ต่างกันมากนะคุณพิธาอาจจะอ่อนกว่าคุณธนาธรเล็กน้อยถ้าเป็นรุ่นถัดไป
รุ่นไอติม
รุ่นโรม อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ภาพมันก็จะดูเป็นพรรคของเด็กมากขึ้นอันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจต้องการ
คือคนรุ่นเก่าเนี่ยคนเก่าๆนี่อาจจะเป็นที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่ง พอเด็กลงไปอีกเนี่ย คือคนอายุมากบางทีมักจะคิดว่าถ้าเด็กแล้วคนไม่เชื่อถือ
มันจะมีมุมนี้ที่ทำให้คนเปลี่ยนใจ
ในขณะที่คนรุ่นใหม่บางทีเขาดูเด็กไม่เด็กไม่สำคัญสำคัญอุดมการณ์แข็งไหม ตรงไหมเป็นคนที่จะยึดมั่นในสิ่งที่ ทำไหมไอ้ที่ประกาศไหม
อ่ะนี่คือฉากทัศน์แรกอาจารย์โอเคไหม ประเด็นก้าวไกลไม่ได้มีอะไรวิเคราะห์มากนะมันก็ค่อนข้างชัดเจนด้วยเหตุผลทางการเมืองแบบนี้
คืออย่างนี้ เรื่องอายุอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยท่านอาจารย์สุขุมบอกนะ แต่อย่าลืมว่าในปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ระบบการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมคือพูดง่ายๆว่าคนอายุ16 17 18เนี่ยอีก3ปีข้างหน้าเป็นเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นส่วนคนที่อายุมากๆอย่างที่ท่านอาจารย์สุขุมพูดเนี่ยบอกไม่เอาเด็กไม่เคารพเด็กในการที่ให้บริหารราชการบ้านเมืองเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยพวกนี้มันจะออกจากระบบการเมืองไปเรื่อยๆนะหมายความว่าตายไปมั่ง <laughs> หมดสภาพไปมั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนเวลาที่เป็นกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการทางการเมืองขึ้นมานะครับ แล้วผมว่าไม่เกิน5ปีเนี่ย ได้เห็นพรรคก้าวไกลหรือชื่อใหม่ในอนาคตเนี่ยเป็นรัฐบาลแน่นอน
โดยที่แม้ว่าจะถูกยุบพรรควันนี้ ก็ยังส่งให้เขากลับไปเป็นรัฐบาลได้ในครั้งหน้าไม่เกิน5ปีใช่ไหมอาจารย์
ครับ
มีวิธีหนึ่งหยุดได้ แอน
อ๋อ
ยังมีโอกาสจะเกิดขึ้นไหม
อ่า ถ้ามีเนี่ยจะมีในลักษณะของการ บอกให้ออกมากกว่าปฏิวัติเงียบ มากกว่า
จะเอารถถังออกมาเอาทหารออกมาถืออาวุธไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแล้วโดยสภาพสังคมการเมืองที่มันเปลี่ยนไปนะอ่ะประมาณนี้
ครับครับ